ความจริงไม่กลัวการพิสูจน์ ในเส้นทางแห่งพระธรรม ความจริงมิได้ต้องการการเชื่อแบบหลับหูหลับตาเชื่อ หากแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประกาศไว้ชัดเจนในสมัยพุทธกาลว่าท่านทั้งหลายจงเข้ามาดูเถิด มิใช่เพื่อมาบูชาอย่างงมงาย แต่เพื่อมาพิสูจน์ด้วยประสบการณ์ตรงของตัวเอง คำว่าเข้ามาพิสูจน์ได้แล้ว ถ้าไม่ใช่จึงค่อยๆถอยห่างออกไป จึงสะท้อนแก่นแท้ของพุทธธรรม พระองค์มิได้ทรงบังคับให้ใครต้องเชื่อ แต่ทรงเชิญชวนให้เข้ามาลองสัมผัส เข้ามาลองปฏิบัติ เมื่อใจได้เห็นความจริงด้วยตัวเอง ก็จะรู้เองว่าธรรมะนั้นประเสริฐเพียงใด หากสิ่งใดไม่ใช่ ไม่จริง ก็ปล่อยวางอย่างสงบ ไม่ต้องยึดมั่น พระธรรมเปรียบเสมือนดังเปลวประทีปในความมืด หากเราไม่กล้าเข้ามาใกล้ ก็จะไม่เห็นแสงสว่าง แต่เมื่อก้าวเข้ามาแล้ว เราก็จะรู้เองว่าความมืดทั้งหลายได้สลายไป และหากเราพบว่าแสงนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ก็เพียงแค่ถอยออกมาโดยไม่ต้องบาดเจ็บอะไรเลย นี่คือหัวใจของพระพุทธศาสนา ความจริงย่อมพิสูจน์ได้ด้วยการปฏิบัติ ไม่ใช่ด้วยถ้อยคำเพียงอย่างเดียว ผู้ใดได้พิสูจน์ย่อมเข้าถึง ผู้ใดไม่ใช่ก็ย่อมค่อยๆวางลง และทั้งหมดนี้คือเส้นทางแห่งอิสรภาพทางจิตวิญญาณ ที่พระพุทธองค์ทรงเปิดไว้ให้แล้วแก่ทุกดวงใจให้เราได้เห็นด้วยตัวเอง